คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้เอสก็มาอยู่ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านเขียง หรือว่าวัดเรือล่มนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้เอสก็ได้มาเจอกับลุงอัดฝันแม่นพอดีนะคะ เดี๋ยวเอสจะตามตัวเลขความฝันของคุณลุงไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เพราะว่าหลายต่อหลายท่านนะคะ ที่รอคอยตัวเลขของลุงอัดฝันแม่นนะคะ ท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็ เฉียดเม็ดเดียวนะคะ ลุงเน้นให้หกศูนย์บนนะคะ แต่ว่าบนก็ออกหกหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมก็น่าเสียดายมากๆนะคะ วันนี้เอสก็เลยอยากจะตามต่อให้นะคะ ท่านผู้ชมก่อนที่จะไปพูดคุยกับลุงอัดนะคะเอสก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับลุงอัดพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ลุงอัด
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คือพอดีว่า เอฟ ซี เขารอคอยตัวเลขลุงอัดเยอะมากค่ะ คุณลุง เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เสียดายกันค่ะลุงเนาะ หกศูนย์บนมันออกหก
ครับ หกหนึ่ง
หกหนึ่งบนเนาะโอ้ยเฉียดไปเม็ดเดียวคุณลุงน่าเสียดายมากๆนะคะ
ครับ ครับมันก็อย่างว่าแหละ
คุณลุงก็ฝันแม่นจริงๆค่ะ คุณลุง
ก็เขามาบอกช่วงหลัง
อ๋อ
เขาเขาบอก ว่าให้ขึ้นเม็ดหนึ่งไอ้สุดท้ายนะเขาว่าแต่หกหกยืนเขาว่า
อ๋อ อ๋อ
เลย ไปบอกไม่ทันเดินหานางอยู่แต่ไปสองรอบไม่เห็นก็
อ๋อ
เลยจบ
คือคือคืนสุดท้ายใช่ไหมคะ
ใช่
คืนสุดท้ายเจ้าที่มาบอกคุณลุงใหม่ว่า
มาบอกใหม่
ให้ซื้อขึ้น
ให้ซื้อขึ้นเม็ดหนึ่ง <laughs> เลย
อุ้ยขนลุกเลยคุณลุงขนลุกเลยถึงหัวเลย
ไปหาสองรอบไม่เห็นเออ
อ๋อ
ปล่อยไปงั้น
ไปหาแอดแต่ว่าไม่เจอแอดเนาะ
อืม
ก็เลยพลาดไปเนาะ
พลาดไปไปที่ที่สวนก็เงียบเอาไปไหนเนาะ
อ๋อค่ะ ไม่เป็นไรคุณลุงงวดนี้เอาใหม่เนาะลุงเนาะ
อืม ครับก็ว่างั้นแหละ <laughs> ก็ดู
<laughs>
ก็ไม่รู้เป็นไงเนาะก็เขาให้มายังไงก็เอางั้นแหละ
จ้า วันนี้เมื่อวันนี้เมื่อตอนสายๆก็มี เอฟ ซี โทรมาแอดเลขลุงอัดได้ยังเลขลุงอัดได้ยังบอกว่าเดี๋ยวแอดตามให้ค่ะ
อืม
<laughs> เขาชอบฟังความฝันลุงอัดค่ะลุงก็ฝันแม่นมากค่ะ
<laughs> ก็ไม่รู้ไงเออเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่รู้ไม่ว่ากันเนอะก็
<laughs> ไม่
ก็งั้นเองเนาะ
ลุงก็ฝันแม่นจริงๆค่ะคุณลุง
อืม อืม
งวดนี้ฝันได้ยังคะคุณลุง
ฝันแล้ว
ฝันยังไงเนาะเล่าให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยค่ะ
ก็ฝัน เหมือนเดิมแหละเขาเดินมาบอกบอกแต่ตัวเล็กเขาก็ไปเหมือนเดิมแหละ
อ๋อเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
เออเขาไม่
ยุ
เขาไม่นั่งไม่อะไรแล้วเขามายืนบอกแล้วเขาไปคืน
อ๋อ เขาเขาบอกว่ายังไงบ้างคะคุณลุง
บอกให้ให้ซื้อเลขให้แก ตัวใหม่ก็อย่างนี้
อ๋อ คืองวดนี้เจ้าที่มาบอกว่าให้แก้มือใหม่
งวดนี้ แก้มือใหม่
อ๋อ เจ้าที่มาขอแก้มือใหม่
เออ
เพราะว่างวดที่ผ่านมาเราก็พลาดเนาะ
มันพลาดเออพลาดเอง
พลาดเราไม่ได้ขึ้นเนาะ ขึ้นแต้มลงแต้มนะขึ้นเลย
อืมขึ้น
เพราะว่า
ลงลงก็หมดแล้วมัน
ลงใช่ต้อง
แค่แค่ศูนย์ <laughs> ต้องขึ้น
ต้องขึ้นเนาะ ใช่ต้องขึ้นแต้มหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชม
เออ
งวดนี้เจ้าที่ก็เลยอยากจะมาขอแก้มือใหม่นะคะ อยากจะให้ เอฟ ซี ของช่องโชคดีไปกับ ท่านเจ้าที่เนาะเพราะว่าท่าน
อืม
ท่านก็ยังคงให้โชคเหมือนเดิมเนาะคุณลุงเนาะ
ก็แกให้มาเรื่อยๆนะ
อ๋อเขาบอกว่ายังไงบ้างคะคุณลุง
ก็บอกตัวเลขแหละที่สามตัวนี่แหละ
อ๋อเขาบอกตัวไหนคะ
นี่
อ่ะคุณลุง
นี่นี่นี่ เนี่ย เขาบอกศูนย์เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าสี่เก้าสาม
อ๋อ อ๋องวดนี้เขาบอกศูนย์เก้าเจ็ด
งวดนี้ ศูนย์เก้าเจ็ด
บนเนาะ
บน
อ่ะคุณลุงจับให้ตรงๆต่อ
อ่า อ่าจับตรง
ศูนย์เก้าเจ็ดบนเนาะ
ศูนย์เก้าเจ็ดบน
แล้วก็ล่างเก้าสี่
ล่างเก้าสี่เก้าสาม
รองเก้าสาม
รองเขาป้องกัน
อ๋อเก้าสี่คือเน้นใช่ไหมคะ
เน้นเน้น
โอ้ยตรงกับเลขดังอีกแล้วค่ะคุณลุงมองไม่เห็นเก้าสามค่ะค่ะ
อ่า
นี่นะคะท่านผู้ชมตัวเลขของเจ้าที่ ที่ว่าคุณลุงฝันเห็นเนาะเป็นผู้หญิงผมยาว
อืม ผมยาวนั่นแหละ
ผมยาวมาบอกตัวเลขกับลุงอัดนะคะท่านผู้ชมเจ้าที่ก็มาบอกทุกงวดนะคะงวดนี้ก็อยากจะมาขอแก้มือใหม่ให้กับ เอฟ ซี นะคะเผื่อว่างวดนี้ อาจจะเข้าปังปังรวยๆไปด้วยกันก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชมอยู่ๆก็มาเข้าฝันบอกตัวเลขคุณลุงเนาะ บอกศูนย์เก้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชม
ใช่ ศูนย์เก้าเจ็ด
ค่ะแล้วก็ล่างเก้าสี่
เก้าสี่เก้าสามรอง
เก้าสามรองเนาะ
ป้องกัน
ป้องกันหลุดหลุดแต้มเนาะ
ป้องกันหลุดแต้ม
จ้าแล้วก็บน
เขาว่างั้นแหละเขาว่าเขาว่ามาก็ว่าไปแหละ
อ๋อค่ะเพราะว่าเจ้าที่ให้มาแบบนี้ลุงลุงก็บอกแบบนี้เนาะ
เออ ใช่
จ้าแล้วก็ ก็ต้องตัดเล่นด้วยเนาะคุณลุงเนาะ
ก็ตามใจตัดยังไงก็ตัดเอาเอง
เพราะว่าเหมือนตัวเลขสามตัวของคุณลุงส่วนมากถ้าให้มาสามตัวก็จะอยู่ในล็อกบนเนาะ
<laughs> อืม อืมลกบน
ถ้าสองตัวอยู่จะล็อกล็อกล่างเนาะอยู่
ลก อืม
จะเน้นล่างนะคะท่านผู้ชมใช่แต่ก็ตัดเล่นเนาะคุณลุงตัดเล่นก็มีศูนย์เก้าเก้าศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นบนเนาะ
จะเน้นล่าง ตัดเล่น เป็นบน
ล่างเก้าสี่สี่เก้าแล้วก็เก้าสามสามเก้านะคะท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ
อืม อืม ก็ที่ลุงดูในต้น กล้วยของลุงอะตัวเดียวกันแต่มันกลับเลข
โอ้ยเนาะคุณลุงเนาะ
มันกลับเลขต้น
จ้ะคุณลุง
ต้นกล้วย
จ้ะ
ลุงมองเห็นเจ็ดเก้าศูนย์
ก็ตัวเดียวกันเนาะ
ตัวเดียวกันแต่มันอยู่หน้าอยู่อยู่หลัง
อ๋อค่ะ
แต่เก้ามันอยู่กลาง
เก้าอยู่กลางอ๋อ
แต่เจ็ดมามาอยู่หน้าศูนย์ไปอยู่หลัง
อ๋อแสดงว่าเขาให้ตัวเดียวกันเนาะลุงเนาะ
ตัวเดียวกันแต่มัน ไม่รู้เป็นไงนะ
อ๋อค่ะ
นี่ต้นกล้วยตอนลูก สะใภ้ไปเอาก็ได้สามตัวตรงๆเลยนะ
อ๋อได้สามตัวตรงบ่
อ่า
อ๋อเห็นคุณป้าบอกว่าสามตัวโต๊ด
ก็เออถ้าถ้าว่าตรงเลยมันเขาได้ เจ็ดหนึ่งหกน่ะ
สามตัวโต๊ดค่ะคุณลุงเนาะ
อ่านั่นแหละ
วันนี้แอดก็ไปดูต้นกล้วยของคุณลุงค่ะพอพอดีไปหาลุงอัดด้วยลุงอัดไม่อยู่เนาะ
อืม
แล้วก็ไปดูกับคุณป้าเนาะ
อืม
ป้าก็เป็น พี่พี่ของแฟนลุงอัดเนาะ
ใช่
ค่ะแอดก็ไปดูกับคุณป้าค่ะแล้วก็ไปส่องมาแล้วค่ะ ไอ้ต้นกล้วยแอดมองเห็นเป็นเจ็ด เก้าหกค่ะลุง
อืมนั่นแหละมันเปลี่ยนกันนิดเดียวเองเนาะ
แต่ว่าตัว
<laughs>
ตัวที่ชนกันคือเก้ากับเจ็ดเนาะจะชนกันก็ไม่แน่
เออ ชนกัน
ลุงอาจจะมาตัวนี้ก็เป็นได้บนเนาะเก้าเจ็ดบนนะลุงเพราะว่าลุงก็มองเห็นเป็น
อืม
เจ็ดเก้าศูนย์เนาะ
เจ็ดเก้าศูนย์
แต่ว่าเลขของเจ้าที่ให้ศูนย์เก้าเจ็ดเนาะ
ศูนย์เก้าเจ็ด
อ๋อค่ะ แล้วรอบนี้เจ้าที่เขามาใส่ชุดอะไรคะคุณลุง
ก็ชุดเดียวแหละ
อ่ะคุณลุงเอาเอาลงเอาลงก่อนก็ได้ค่ะ
ชุด เดิมๆแหละ
ใส่ชุดเดิม
ชุดเดิมไม่ไม่มีการเปลี่ยน
อ๋อสวยเหมือนเดิมไหมคะ
เหมือนเดิมหน้าตาสวย
อ๋อ ค่ะแล้วงวดนี้เขาจะให้ปังๆไหมคะคุณลุง
ก็ไม่รู้เขามาบอก
อ๋อ
บอกเสร็จเขาก็เดินไปเหมือนเดิมแหละ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมที่เคย
เออเหมือนเนี่ยชุดก่อนน่ะเจ็ดแปดงวดที่ผ่านมาแหละ
อ๋อ อ๋อเหมือนเดิมเจ็ดแปดงวดที่ผ่านมาเนาะ
อืม อืมแกบอกเสร็จแกก็เดินไปพาลูกเดินไปคืนเนี่ย
อ๋อ งวดนี้ก็ไม่แน่เนาะลุงเนาะเพราะว่างวด
อืมก็ เสี่ยงเสี่ยงดูอย่าซื้อเยอะซื้อน้อยๆพอหอมปากหอมคอหน่อยนะ
เออซื้อตามกำลังเนาะ ซื้อตามกำลังเท่าที่ไหวนะคะท่านผู้ชมอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนเนาะลุงเนาะ
<laughs> เออ เออ
เพราะว่าตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้าและก็สิทธิ์หลุดเนาะ
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรเนาะลุงเนาะ
เออใช่
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะถ้าชอบก็ตามความฝันของลุงอัดได้นะคะ
ถ้า ถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อ
จะไม่ชอบก็ผ่าน
เออ ก็ผ่านนะ
แต่แอดเชื่อว่าเจ้าที่น่าจะให้โชคเนาะลุงเนาะเพราะว่า
<laughs> ก็คิดงั้นแหละดูเจ็ดแปดงวดที่ผ่านมาก็
อ๋อ
ยังยัง ไม่ทันพลาดเลยว่างั้นนะ
อ๋อเจ็ดแปดงวดก็เพิ่งหลุดงวดหนึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะ
หลุดนั่นแหละก็เฉียดนิดเดียว
หลุดงวดเดียว เฉียดหลุดหลุดก็ไม่ห่างนะเฉียดชิวมากๆค่ะ
อืมเฉียดเฉียดฉิว
โอ้ยน่าเสียดายค่ะคุณลุง
อืม
ถ้ามาหกศูนย์คงจะรวยยกช่องไปแล้วค่ะคุณลุงเนาะ
<laughs> ไม่รู้แหละ
ก็ไม่เป็นไรคุณลุงงวดนี้ก็แก้มือใหม่เนาะ
<laughs> เออ
เผื่อว่าเจ้าที่เขาจะสงสารเอสและก็
เออ
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อยากจะมาให้โชคกับ เอฟ ซี อีกก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูนะคะ ตัวเลขของลุงอัดนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูอีกรอบนะคะ ท่านผู้ชมนี่นะคะ เจ้าที่มาบอกในงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ศูนย์เก้าเจ็ดนะคะ แล้วก็ล่าง เก้าสี่สี่เก้า กับ เก้าสามสามเก้า นะคะ อันนี้จะเป็นล่างนะคะ ท่านผู้ชม ศูนย์เก้าเจ็ด จะเป็นบนนะคะ ตัดเล่นด้วยนะคะ ตัดเล่นได้มี ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า แล้วก็ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะคะ ถ้าชอบก็ตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะคุณลุงเนาะ
ใช่
ค่ะ เพราะว่าตัวเลข ค่ะงวดนี้คุณลุงมั่นใจไหมคะลุง
ก็เก้าเก้าสิบเก้าสิบเนี่ย
โอ้เก้าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
อ๋อ โดยส่วนตัวคุณลุงชอบตัวไหนมากที่สุดคะ
ก็ เก้าเจ็ด
คุณลุงเน้นเก้าเจ็ดเนาะ
เน้นเก้าเจ็ดมาก
อ๋อ เน้นเก้าเจ็ดนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าไอ้งวดก่อนนู้นเนาะคุณลุงที่
ไอ้
หกสามเจ็ดเนาะ
หกสามเจ็ด
คุณลุงก็เน้นให้แอดสามเจ็ดเนาะ ก็เข้าเต็มๆนะคะท่านผู้ชม
ใช่ อืม
งวดนี้ลุงอัดก็เน้นให้เก้าเจ็ดเนาะ เก้าเจ็ดบนเนาะลุงเนาะ
ใช่ เก้าเจ็ดบน
อ๋อค่ะ ก็ลองพิ
ต้องซื้อรางด้วยป้อง
อ๋อ เนาะ
ป้องกันพลาด
เราไม่ ไม่ต้องแยกเนาะ
เออ
เพราะว่าถ้าเราซื้อแต่บนมันออกล่างเราก็ไม่ได้ตังค์เนาะ
เออ เออ
<laughs> ก็ต้องซื้อบนล่างนะคะท่านผู้ชม
บนล่าง ป้องกันพลาด
ก็ ก็สนับสนุนให้ซื้อ
ป้องกันพลาดบน
สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะคุณลุงเนาะ
อืม
จะได้รวยๆไปด้วยกันนะคะ ท่านผู้ชม
ถ้าถูกรางวัลใหญ่ๆก็ขอสัก
เนาะ
สองบาทพอ
<laughs> ไม่ถ้าโชคดีเอถ้า เอฟ ซีโชคดีค่ะ
พูดเล่น
ก็จะมีน้ำใจให้คุณลุงนั่นแหละเนาะ
เออเรื่องนั้นไม่ว่ากันถ้าโชคดีแล้วแต่ใจศรัทธา
ไม่ว่ากันก็แล้วแต่เนาะลุงเนาะ เอาแล้วแต่ใจศรัทธาเนาะ
อืม
ค่ะ ก็อยากจะให้ลุงอัดอวยพรให้สมาชิกช่องหน่อยค่ะอวยพรกี่เมียนโชคเมียนเรียบนะ
ครับ
เจ้า
ก็ ยังไงยังไงก็ดูดูเอา ถ้ามั่นใจตัวไหนก็เล่นได้นะ แล้วก็ซื้อน้อยๆหน่อยอย่าซื้อเยอะ
อ๋อซื้อตามกำลังเนาะ
เออ ซื้อตาม กำลังขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยทุกคนขอให้ร่ำรวย
ค่ะ
ขอให้ ยังไงนะ คิดสิ่งใดขอให้ตามใจปรารถนา
สมใจปรารถนาเนาะคุณลุงเนาะ
เออใช่
ค่ะวันนี้แอดก็ขอขอบคุณคุณลุงอาจมากๆนะคะ
อืม
ที่แบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะลุง
ครับ
ค่ะขอบคุณลุงขอบคุณลุงมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
งวดนี้ก็ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆทุกท่านเนาะลุงเนาะ
ครับ ครับขอให้โชคดีทุกคนแหละอยากให้โชคดีทุกคนแหละ <laughs> คร
ค่ะ ขอบคุณลุงมากค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ ครับ